สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้ผมพาผมขึ้นภูเขาไปเก็บเห็ดมาครับผมนี่เลย และได้ขุดดอกกระเจียวเก้าชั้นมาแบบนี้เลย ขุดดอกกระเจียวป่าแบบนี้มานะครับผม สวยอลังการมากนะครับผมนี่เลยดูดอกได้เลยคือสวยอลังการมาก ดอกกระเจียวเก้าชั้นนะครับผมที่ภูแลนคาจังหวัดชัยภูมินะนะครับผมคือนี่คือบัวสวรรค์นะครับผมกระเจียวเก้าชั้นเป็นไม้ป่าที่มาจากป่าแท้ๆเลยนะครับผมมาแบบสดๆเลย นะครับ แบบนี้นะครับดูดอกอลังการมากนะครับผมแล้วดูหัว นี่คือหัวนะครับผม นี่คือหัวแต่ละหัวนะครับผมคือเป็นไม้ล้มลุก ดอกหอมมากครับ คือดอกหอมมาก close up มาที่จมูกได้เลยคือดมแล้วคือหอมมาก ดอกหอมมากเลยครับ คือผมก็เพิ่งไปเจอปีนี้ ดอกหอมมากเลยนะครับผมอันนี้จัดจำหน่ายนะครับผมจัดจำหน่ายนะผมมีจัดจำหน่ายให้ไปปลูกประดับหน้าบ้านนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้ชมนะครับผม หนึ่งชุดหกหัวนะครับผมแบบนี้เลยหนึ่งหัวนะครับผมสองหัว สาม สี่ ห้าอันแบบนี้เลยนะครับผมเราให้หัวใหญ่ๆไปแบบนี้เลยขุดมาทั้งดินแบบนี้เลยหกหัวนะครับผมแต่ผมอาจจะตัดใบออกด้วยเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นใหม่นะครับผมหกหัวสามร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมดอกกระเจียวข้าวชั้นนะครับผมดอกดอกหอมมากนะครับผมมีที่ชัยภูมิที่เดียวเลยคือดอกหอมมากสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมใบใหญ่อลังการมากเอาไปจัดสวนตกแต่งอาคารบ้านเรือนนะครับผมอันนี้เป็นไม้ป่าจริงๆไม่ใช่ไม้เพาะนะครับผมเป็นไม้ป่าเลยจริงๆหนึ่งชุดหกหัวเพียงสามร้อยหกสิบบาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ดอกกระเจียวเก้าชั้นนะครับผมเอาไปปลูกไว้สะสมไว้สำหรับใครที่กำลังมองหาไม้หายากตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับดอกกระเจียวเก้าชั้นนะครับผมสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมดอกกระเจียวเก้าชั้นหนึ่งชุดหกหัวเพียงสามร้อยหกสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาหาเราได้เลยครับผม นี่นะครับผมกระเจียวเก้าชั้นปลูกไว้หน้าบ้านนะประดับสวยงามนะครับผมดอกคือทนมากนะครับ อันนี้เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยคือทน นะครับ ดอกสวย อลังการเลย กระเจียวเก้าชั้นนะครับ สวยมาก นี่ครับ สวยมากๆเลย ใครสนใจโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะ เป็นกระเจียวป่าเก้าชั้นที่มีเฉพาะจังหวัดชัยภูมินะครับ แบบนี้เลย นะครับปลูกไว้หน้าบ้านต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เลย นี่เลยนะครับผมปลูกไว้หน้าบ้านผมก็มีวิดีโอให้ดูเลยนะครับผมแบบนั้นปลูกตกแต่งอาคารบ้านเรือนเนาะใครที่สนใจนะครับผมหนึ่งชุดหกหัวแบบนี้เลยกระเจียวเก้าชั้น คือดูสิครับความยาวความใหญ่ความอลังการของแต่ละหัวนะแต่ละดอกปลูกง่ายๆเลยเพราะเขาเป็นอยู่บนภูเขานะครับผมเอาใส่กระถางใส่ดินเลยง่าย ๆเลยนะครับผมชอบแดดด้วยที่สำคัญนะครับผมเป็นไม้ล้มล้มลุกนะครับผมและออกดอกออกผมว่าออกดอกตลอดเวลาถ้าเรารดน้ำตลอดเพราะเขาเป็นไม้ที่อยู่บนป่านะครับผมแต่ถ้าเราเอามาปลูกไว้ที่บ้าน ผมว่าเขาออกดอกตลอดถ้าเราให้น้ำตลอด ดูดอกครับผมความใหญ่อลังการมากใหญ่กว่าหน้าผมอีกดูดิ ใหญ่มาก อันนี้คือเขาเริ่มโรยแล้วแต่ใครได้ถ้าได้พ่อเออพันไปจะสวยมากนะครับผมยังไงโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับ สวัสดีครับ